K9 คือ
ที่แบบที่แปลว่าแบบเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของสัตว์กลุ่มน้องหมาเออ
เหี้ย
ไม่มันเป็นชื่อของหน่วยหมานี่ด้วยไงเคนายอ่ะ
เลยมา K9 นึกออกแล้วแต่ได้ เอางี้ผมตายสามตัวผมหอน อ่า
เออ
ทีมหืม ดิส่วนอีกทีมทีมหอน
<laughs> เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ได้ได้
เอา
โอเค
อันนี้มันสุ่มไอ้ map ให้เองนะเราไม่ได้เลือก
ครับ
ก็คือได้ Oasis นี่แหละหรือจะเปลี่ยน หรือว่าเอานี้เลย
ได้หมดเลยครับได้หมด
โอ้ยซิปมันจะใหญ่ไปเปล่าวะคุณ
อืมเอาแบบ
อ่าเปลี่ยน
deathmatch มันจะล็อกแค่โซนครับมันจะล็อกโซนฮะ
อ๋อได้นะได้นะได้นะ
อ๋อ
แต่ก็ค่อนข้าง
ลองดู
ได้
ถ้างั้น
ลองดู
ได้ได้
แป๊บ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 เดี๋ยวอัดจอก่อน
ทีมหึง กับทีมหอน อ้าวเออ
ชื่อทีม
โอ้ยไม่ได้จะกด
ชัดเจน
stream เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กด record เออ
จะมา stream เสร็จปุ๊บ Office
มีอะ stream เฉย
ได้หอนออก stream อีกแล้ว
ค่ะวันนี้ก็จะเป็น แมตช์นะคะเป็นการอยู่ดีก็นัด1-1อยากกระทืบกันเองนะคะระหว่างทีมหืมนะคะคือคุณ
เฮ้ย
อื
ปาล์มนะคะ ขอเสียงมุมน้ำเงินหน่อยฮะ
ม ทีมหื
<laughs>
ม
อ้าวแล้วทำไมทีมหอนชื่อหายอ่ะเดี๋ยว
สัมภาษณ์เด็กกูด้วยนะครับ
นั่นดิ ทีมหอนชื่ออะไร
เด
ต่อไปเป็นมุมแดงนะคะ
ไม่ฟังดูไม่เป็นมงคลเลยวะ
<laughs>
ทีมหอนชื่ออะไร
ต่อไปเป็นมุมแดงนะคะมุมแดงคือทีมหอนขอเสียงหน่อยครับ
เอ้า
<laughs>
สวัสดีทุกท่าน
เดี๋ยวไม่มันไม่พอแล้วเหรอ
เออเออเอ้ย
ตอนนี้ก็จะมีผู้ชมนะคะเป็นกรรมการ2คนก็คือ
เออวะ อ่า
คุณอาโต้อวตารมานะคะกับ เราเองนะคะผู้ดำเนินรายการแบบ Player First
ครับ เฮ้ย
ก็เป็นการดวลปริศนานะคะเป็นการสุ่มฮีโร่นะคะจะโชคดีโชคร้ายอยู่ที่คุณนะคะก็จะขอเริ่มเกมภายใน3 2 1จะไป
อ่าผมอยากโดนผมอยากโดนครับ
คนเป็นเดอะพาร์ทครับ ก็มาดีครับเออ
ตอนนี้นะคะเป็นการสุ่มฮีโร่ก็คือเป็นตัวใหม่มาเลยนะ
โอ้โห
อ้าว
บ๊อบดูติ่งกัน
อ่า
อ๋อเป็นบ๊อบเหรอ
รู้ รู้เรื่องอะ
อ๋อเมื่อกี้มันเป็นนี่เมื่อกี้มันเป็นนั่นไง
โอ้ใคร ได้ ulti ก่อนแล้วก็รู้เรื่องนะฮะ
รู้เรื่อง
เมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ มันเป็น นั่นแหละ คิดไม่ออก
เป็นแอช
เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวที่มันเป็นอันใหม่เป็นเพราะว่าไอ้นี่
ตอนนี้นะครับ กำลังจะหากันนะคะว่าจะเริ่มไฟท์กันตรงไหนนะคะตอนนี้
เฮ้ยอย่างเงียบดิ
เฮ้ย โอ้โหเสียวหัวแตกโอ้ย
เฮ้ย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 เอาเจอกันแล้วครับนัว
มา
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อุ้ยชิบหาย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยจุ๊บเฮ้
เออ
ย
ไม่นะผม
ตอนนี้ทีมหอนได้ไป1แต้มนะคะแบบโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อุ้ยเซนยั
โอ้โห
โอ้โห
ตต้านะครับ
นายพรานแพ้แก๊งไปแล้วหนึ่งนะครับผมรอบนี้เป็น
โอ้โห
หลวงพี่ปลาหมึกนะฮะปะทะกับ พ่อมด
หลวงพี่แว่น
หลวงพี่พ่อมด
หลวงพี่แฮร์รี่
หลวงพี่แฮร์รี่
แย่แล้ว
โอ้ผมกำลังมาครับ
ออฟฟิศในเงียบอะ
จะมีการแบบ ดักตบกันไหมหรือจะแบบซึ่งหน้าอะไรอย่างงี้จะมีการดักตบกันไหมครับ
ในเงียบเล่นเลย
ผมพร้อมควั
กำลังจะเจอกันแล้วนะครับ
กประคำ
กำลังจะเจอกันแล้วนะครับ
อุ้ย
โอ้ยโดนเหี้ย
มีการชาร์จไปแล้วหนึ่งครับ
อุ้ยอุ้ย
อ้าวมีการ Discord ไปแล้วโอ้โอ้
เอาประจันหน้าแล้วครับผม
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โฮเรียบร้อยครับจบไปอย่างรวดเร็วนะคะทีมหืมได้ไป 1 แต้มนะครับตีไข่แตกแล้ว
รอบนี้โคยากินะครับผม
หื
อื
อ
<chuckles>
ม
โคตรสูสีอะ
โอ้โห
หุย
โอ้โฮเดี๋ยวๆ
โอ้โห
ๆองค์แม่
โอ้โหแม่
ชนะ
องค์แม่
แค่นี้ผมมาปะทะกับครูเด็กอนุบาล
ตั้งแต่ skin แล้ว
เฮ้ย ปึ๊บ
มีการเปิด tele ลัดทางแล้วครับอยากมารุมตืบไวๆนะคะมีการแบบเปิด tele
จะเอตัวเอง
ไม่เก็บไว้ทำแบบ space บ้าง มีการเซต
กำลังจะปะทะในสาม
เฮ้ย
มีการ setting นะคะมีการ setting กันเกิดขึ้นนะครับ
หนังแขกต้องมาแล้วคุณปาล์มอุ้ย
เออหนังแขกเข้ามา
หนังแขกต้องมาแล้ว
ตึง ตรึงตรึงตรึงตึงตึงตรึงตึงตึง
ติงตะดิงติงติงตะดิงติงติง
อ้าวมีการ warp ไปนะครับอ้าวมีคนหาไม่เจอนะครับตอนนี้
ปึ๊บ
มีคนหาร่างต้นไม่เจอนะครับ
อุ้ย
อ้าวเจอกันแล้วครับโอ้โฮมีการดวลแบบ
อือหือเฮ้ยพลังขึ้นเต่า
ไปหากันแล้ว
อุ้ยโอ
เรียบร้
เรียบร้อย้
อย
ย
โอ้โดนเต็มเต็มไอ้ลูกกลมๆเนี่ยของ
ตายเลย
โดน
ออฟอะโอ้ไม่โคตรแรงเลยมันเกลี้ยงเดียว
ผมก็โดน
เลือดมันเกลี้ยงเลยโอ้โ
คนนึงชาร์จแรงอีกคนนึง
จุบ
โอ้โ
ชาร์จเร็วนะครับ
ห
ฮ
พี่โต
พี่โตครับโอ้โฮ
ลุงสวิต
ทำไมพี่จิวจัง
มามามา
นี่
เฮ้ย
แมตช์นี้น่าสนใจนะคะแมตช์นี้
พี่โตเบโตมาแล้วจ้าเฮ้ยชุบปุ๊บ
ต้องมีการแบบโชว์ skill นิดหนึ่งนะครับการลอย
ดู YouTube มาเยอะ
แน่ จังเงินครับ
ดู YouTube มาเยอะ
ดูยูทูบมาเยอะ
เฮ้ยเหินฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วครับมีการแบบดักกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยใครไม่เป็น
เฮ้ยชุบปุ๊บ
อุ๊ยมา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เท่านั้นทีเดียวทีเดียว
เฮ้ย
ทีเดียวเท่านั้น
ปึ้มโอ้
เออ
โอ้โห
ยเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวนะมันกดตัว E ไว้ทำอะไรอ่ะไม่ยกเหรอ
ไว้
อ๋
อีไว้กันครับไว้
กันครับ
อ ไม่ผมจะใช้ไอ้ท่าใช้ท่าไอ้
จังกะ อ๋อ
โอ้โ
ฟันศอก
อัปเปอร์คัต
ฮ
ลงไปเมื่อกี้
Tracer นะคะ
โอ้
คือเมื่อกี้ผมจะใช้ท่าฟันศอกตอน
ตัวนี้
ตอนนี้ยัง 2-2 เท่าอยู่นะ
สุดท้ายอ่ะ
อืม
คะ สูสีกันจริงๆเลยครับ
ตัวอีเป็น ครับผม
อ๋อตัว E มันคือแค่แบบยกหมัดกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้เสียวแล้ว
อืมจริงๆเมื่อกี้
แต่การหมัดตรงไม่ได้นะฮะหมัดตรงมันสตัน
แวบ วิบวับวิบวับ
อ้าวมีการจะเจอกันแล้วนะครับตอนนี้
มาแล้วครับมหากรรมวิบวับวิบวับ
เฮ้ย
วิบวับวิบวับ
เล่น
อุ้ยผมเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ยังไม่ทันไรเลยมีคนหนึ่งโดนลูดไปครึ่งแม็กแล้วครับ
<chuckles> โดนไล่แล้วครับโดนไล่แล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้ก็คือเลือด อย่าลืมนะครับว่าเราไม่มีเลือดนะฮะถ้าเจนได้ก็คือน่าจะได้เปรียบกว่าเรียบร้อยครับ
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
โดนไปหนึ่งแม็ก
ร้องอุ้ย
มันเกิดขึ้นไว
สวยๆครับ
นะครับ
มาก
<laughs>
เกิดขึ้นไวมาก
ผมเห็นคุณรีคอร์เสร็จปุ๊บผมรีคอร์ตามเลยอะ <laughs> มัน
ว้าว
<chuckles>
ต้องกลับมาอยู่ใกล้ๆกันแน่นอน
อุ้ย
ดีโอ
เฮ้ย
ตัวเด็ดฮะโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
skin เหมือนกันด้วย
กินเดียวกัน
ตาเดียวกันเฮ้ย
ซิงน้อย
เกินไป
ก็ได้เกิด
สกินเดียวกันเดียวกันด้วย
โอ้ยแต่
เออจริง
เดี๋ยวเจอหน้ารู้
ไม่ได้เอ๊ะ
ดูมุมมองคุณปามากก่อนนี้ดูมุมมอง
เลย หมด
Office แฟนนะฮะ
ไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่อะไรวะตั้งแต่อ่างเปาอะ
กำลังวิ่งมาเจอกันจุดเดิมอีกแล้วนะครับโอ้โหเขาคู่ขนานมากันเลยนะครับ
จุดประทัดจุดประทัด อุ้ยอุ้ย
มีการออกท่าทางเรียบร้อยทำไมมันจบไวอย่างนั้นล่ะครับ
อุ้ยอุ้ยอย่า โอ้โห
ข้าวหลามสามขวบแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
มันเกิดขึ้นมา
มันก็คิดอะไรมาก
ผมกำลัง จะหาทางหนี เฮ้ย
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 เฮ้ย skin
เฮ้ย
สกิน
อุ้ย
เดียวกันไอ้ skin เดียวกันท่า
<chuckles>
ท่าเดียวกัน
เดียวกัน
ผมนึกถึงวลีจากหนังเลยอะแบบว่า
ตลก
ไปดูนะคะว่าจะมาเจอ
มึงกับกูต่างกันแค่ skin
ที่เดียวกันอีกหรือไม่นะฮะ
มา มากำลังปิ้วปิ้วปิ้ว
เองกับข้าก็ต่างกันแค่เสื้อผ้าละเจ้านาย
อืม
จริง
ตอนนี้ยังหากันไม่เจอนะฮะ เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ
เตรียม
ตรงไหนนะ ฟังเสียงครับ อยู่ไหนนะ
<chuckles> ตัวก็ออกใหญ่แต่หากันไม่เจอนะฮะ
แมตช์พอยต์แมตช์พอยต์
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โ
ครับครับ
โดนไปหนึ่ง
หรู้
มีคนเปิด
แล้วครับ
เยอะ
ก่อนได้หอบครับ
ทีมหืมโดนไปแล้วหนึ่งนะฮะทีมหืมที่มีคนเดียวนะฮะ แต่ได้ทีม
จริง เฮ้ย
ผมมีการเหินฟ้ามายิงนะครับโอ้โหล้ำๆโอ้โหปั่นควงกระทาไปอีกหนึ่งโอ้โหเสียบกลางตัวเลยครับมีการดันแล้วล่วงไปอีกหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เลือดสูสีกันมากครับมีคนกำลังจะแตก
แย่แล้วปุ่มหลุด ปุ่มหลุด
ผมรู้
นะครับคนหนึ่ง
ผมรู้
ปุ่มหลุด
มีคนกำลังจะแตกนะครับ
ท่านประเมินพลังค่าต่ำไปอย่าหมายลง
เขามานะครับ เขามีการปัดป้องนะครับปัดป้อง
อุ้ย
เออเรียบร้
เรียบร้อย
ทำไมคุณไปปุ่มหลุด
อย
เอา
อย่างนั้นวะ
ทีมหืม ทีมหืมชนะ
อืม
วิน
เออ ร้องไห้แบบอ้าว
เฮ้ยได้ปัดจีเทเซอร์
หนึ่งแม็ก
ปึ๊บ
อัดบ้านครับผม
อ๋อมีการแบบรีคอร์พร้อมกัน
โอ้โห โอ้โห
เรียบร้อยครับ
นี่
รู้โพซิชัน
แบบโจทาโร่อะโจทาโร่ที่ใช้ซาวารูโดที่หลังอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ รู้ position รู้ position รู้
เรียบร้อย เก็บแต้ม <laughs> แพ้คุณปาล์มเพิ่มอีกหนึ่ง <laughs> โดนคุณปาล์ม
ทีมผมชนะไปนะครับ
โดนคุณปาล์มตบแล้วเช็ค
ไม่ผมโชคดีด้วยที่มันได้เป็นตัวแบบตัว DPS เยอะเว้ยคือถ้ามันเป็นแท้งเยอะอย่างที่อาโต้บอกอะรับรอง
อ๋อเออว่ะ เอ๊ะเหมือนไม่ได้ตัว
อ่ะ
support อ๋อได้เซนไปนี่ว่ะ
ได้เซ็นไหมครับ
ไม่เป็นไร
เช็ค โดน
แต่ดูมานี่ก็คือ
เออดูมาไม่แต่ว่าคือแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าจังหวะสุดท้ายตอนที่ผมเหลือเลือดแค่นั้นอะคือผมไม่ได้ตั้งใจจะกด E ไงผมตั้งใจว่าตอนออฟฟิศลงมาเสร็จปุ๊บอะ
อ๋อ
คุณปาล์มครับคุณปาล์มเล่น
ผมจะ
สแลมนะครับ
กดใช้ไอ้นั่นอะเออสแลม
ไอ้โกปาคุณปาล์มเล่นดูฟิสิกส์กี่นาทีฮะ
ใช่ไหมล่ะเออ
ใช่
<chuckles>
ไม่แต่ภาพที่ในหัวคือกะว่าจะสแลมสวนคือหมายถึงว่าจังหวะที่คุณสแลมก่อนแล้วผมสแลมสวน
ครับครับ
กำลังกดคลิปฮะ
อะมันอาจจะแบบ เออกด E เฉย
หน้าผมวูบเลย
คลิปปุ่ม
เฮ้ยเมื่อก่อนมันมีท่าอะไรที่มันเป็นตัว E แบบ
อัปเปอร์คัตครับถ้าจำไม่ผิด
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ครับตอนนี้มันเป็นส
เออก็จำผิดหมด
ไม่
แลม
เมื่อก่อนตัว E ไม่ใช่ uppercut off เมื่อก่อนตัว E คือการสแลมเว้ย
ฮะ อ๋อสแลมแล้ว
เออ
เมื่อก่อนคลิป
มันเปลี่ยน
upper
ที่มันจะเป็นแบบตัวที่มันเหมือนแบบเป็นสีฟ้าๆลงมาที่แบบว่าเราจะลงไปตรงไหนอะ
ใช่ใช่อันนั้นตัว
ชิป
E
คือ uppercut แล้วก็ตัว E
ก่อนนะ Overwatch หนึ่งนะ
ครับครับอืม
นั่น Overwatch หนึ่งครับตัว E ครับ
เป็นไงล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ขอบคุณสำหรับการชี้แนะครับมา
ไปเล่นธรรมดาไหมฮะ
มา
เราไปเล่นธรรมดากัน
มาครับ
หนำใจละ
เฮ้ยสนุกอยู่ฮะเอาจริง
มัน
โอเคแป๊บ
มันก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้นถ้าไม่ใช่76อะผมบอก
โอ้โห 76แบบมอง
<chuckles>
โอ้โห
หน้า
เออสุ่มมาเพื่อคุณปาล์มเลยว่า <chuckles>
เออใช่แบบว่า
เฮ้ยคนสร้างห้องล็อกอ่ะ
<laughs> โอ้ยล็อกก็มาครับ
ล็อกอะไรล่ะ
ล็อกอ่ะ
เอาลอง
สุ่ม มาเกลือแล้วมาโทษเจ้าของเกม
เราต้องหาที่ลงวะ
งั้นต้องไปคุยในเกมไหมเอออาร์โต้จะได้หายแหลกขึ้น
นี่ผม Discord ในมือถือครับยังคุยได้อยู่ฮะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้
อ๋อ โอเค ครับ
มาเกมหนึ่งเกมหนึ่ง
แต่ก็มันอยู่ที่สุ่มจริงนะ